ไม่ป่วยก็จริงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสุขภาพดีนะคะ ลองเช็คอาการเหล่านี้ดูนะคะว่าอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิทตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น อ่อนเพลียไม่มี energy บางครั้งก็มีอาการภูมิแพ้ผื่นแพ้ขึ้นนะคะ อาหารไม่ย่อยเรอเปรี้ยว ท้องอืดอ้วนง่าย ความจำไม่ค่อยดีเผลอลืมนั่นลืมนี่ และบางครั้งก็มีอารมณ์แปรปรวนด้วย สังเกตได้เลยค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิน ห้า ข้อแล้วก็นะคะ ภายในภาวะเริ่มไม่ดีแล้ว ไม่ได้แปลว่าคุณจะป่วย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณสุขภาพดี เพราะฉะนั้นเริ่มป้องกันตัวเองนะคะ ทานอาหารเป็นยาดีกว่าทานยาเป็นอาหาร ฉะนั้นโภชนาการในการดูแลตัวเองนะคะ ก็สำคัญมากๆเลย แต่ถ้าชีวิตเร่งรีบมากๆ และฉันไม่สามารถทำอะไรในเวลาที่ฉันมีจำกัดได้ จะให้มาเตรียมอาหารห้าหมู่ก็คงไม่มีเวลาชัดเจนแนะนำนะคะ ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ เพื่อเติมเต็มส่วนที่เราขาดไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ซี เอ ดี อี เค ที่ร่างกายต้องการ หรือโปรตีนที่ไม่ถึงในแต่ละวัน หรืออาหาร boost เซลล์โดยตรงนะคะ ที่ช่วยให้เซลล์เรา fresh แล้วก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการนอนหลับค่ะ อยากนอนหลับสนิทนอนหลับเพียงพอนอนหลับแล้วอิ่มถึงแม้ว่าจะมีเวลาที่นอนน้อย แต่ก็เป็นเวลานอนที่มีประสิทธิภาพ มีปัญหาส่วนไหนอยู่ และรู้สึกกังวลสุขภาพส่วนไหนสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับชัดเจนได้เลยนะคะ ตอบวิเคราะห์ให้ทุกอาการที่เป็นอยู่นะคะ ขอแค่คุณมีใจในการเริ่มดูแลสุขภาพไปด้วยกัน ชัดเจนยินดีดูแลตลอดการทานทุกเคสค่ะ วางใจในการดูแลและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองมาตรฐานพร้อมมีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจน สามารถ inbox เข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ